สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับโดยจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงกับเกษตรกรตัวอย่างหรือบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามช่วงแรกของรายการได้เลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
สมัยก่อนนะครับผมก็ทำเกษตร เคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เริ่มจากกรมส่งเสริมการเกษตรเข้ามา สนับสนุนให้ทำเกษตรปลอดภัยนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวผมเองสมัยก่อนก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเคมีจ๋าเลยฮะและทีนี้ก็มาอบรมเกี่ยวกับการทำเกษตรปลอดภัยก็เล็งเห็นผลดีของการที่ว่าเราจะลดละจากสารเคมีครับคือเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำด้วยความที่ว่าเรารักตัวเราเองและครอบครัวเราและรวมทั้งคนงานเราด้วยครับก็เลยเริ่มจากจุดตรงนั้นมานะครับ ผมจะเน้นไปที่การใช้สารชีวพันธุ์มากกว่านะครับคือสารชีวพันธุ์เนี่ยที่ที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีทั้งผลิตเองแล้วก็ ซื้อด้วยครับเพราะว่าการทำเกษตรปลอดภัยเนี่ยซึ่งต้องบอก จริงๆนะครับว่าผมทำ ส่งกับบริษัทก็เลยค่อนข้างที่จะต้องต้องแบบระวังเรื่องการ ความปลอดภัยอะครับก่อนที่เราจะตัดส่งตลาดเนี่ยเราเราก็ต้องระวังไอ้เรื่องสารเคมีทุกอย่างแล้วถามว่าผมทำ ผักปลอดภัยเนี่ยทำเพื่ออะไรผมทำเพื่อตัวผมเอง แล้วก็ด้วยความที่ว่าผมอ่ะก็ค่อนข้างจะใฝ่หาความรู้นะค่อนข้างจะไปอบรมบ่อย แล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าผู้บริโภคเนี่ยสนใจเรื่องว่าผักเขาเรียกเทรนอะไรรักสุขภาพนั่นแหละครับนะผมก็จะเริ่มจากตรงนั้นที่ว่าจะมีบริษัทเนี่ยเขาจะมาติดต่อผมเกี่ยวกับว่าต้องการผักปลอดภัยนะคือขั้นแรกเลยที่เขาต้องเขาต้องเข้าหาเลยบริษัทเนี่ยพวกบริษัทเอกชนเขาจะรู้ว่าหนึ่งจะเข้าหาเกษตรกรต้องสำนักงานเกษตรอย่างเดียว นี่ทีนี้คือทางทางสำนักงานเกษตรนะเขาก็จะรู้ว่าผมเป็นผู้ผลิตอยู่เขาก็จะแนะนำมานะฮะก็คือจุดจุดเริ่มต้นของการที่ว่าผมทำขายกับบริษัทนะฮะ ซึ่งสมัยก่อนก่อนที่ผมจะทำการขายกับบริษัทเนี่ย ผมก็ขายตลาดทั่วๆไปครับตลาด ส่งตลาดกลางทั่วๆไปเลยไม่ ไม่ไม่ได้มีอะไรที่ แตกต่างจากผักเคมีเลยจริงๆแล้วผักเราอะ ขายได้ราคาถูกกว่าผักเคมีอีกนะเพราะว่าหนึ่งความสวยเราไม่ได้ ผักเคมีเนี่ยจะมีทั้งอย่างอย่างอย่างกะเพราเนี่ยใบเขาจะสวยเรียบมันเลยแต่ของเราจะออกแนวเหลืองๆหน่อยๆเหมือนผักเป็นโรคเหมือนผักขาดสารอาหารลักษณะนั้นราคาเราก็จะสู้เขาไม่ได้ด้วยเพราะว่าผู้ผู้บริโภคเนี่ยคือ เน้นความสวยไว้ก่อนจะไม่ได้เน้นความปลอดภัยครับ แต่พอเรามาทำกับกับบริษัทแล้วเนี่ยบริษัทเขาคำนึงถึงความปลอดภัยเนี่ยตอนนี้เราจะอัพราคาได้ครับอย่างเซ็นทรัลเนี่ย เขาก็เข้าสำนักงานเกษตรก่อน เสร็จแล้วทางสำนักงานเกษตรก็จะแนะนำลงมา เขาก็จะลงมาก็จะมาดูพื้นที่เราว่าเอ้ยเราทำจริงไหมอะไรไหมอ่ะพอเขาเห็นว่าโอเคเราทำจริงนะทุกอย่างผ่านเกณฑ์ของเขาหมดเขาก็จะให้เรานำสินค้านี้ไปวางจำหน่ายครับเมื่อก่อนผมใช้เคมีผมจะรู้สึกว่าตัวผมเองอ่ะจะค่อนข้างแบบเหนื่อยง่ายแต่พอหันมาใช้พวกนี้แล้ว รู้สึกเลยว่าร่างกายเราไม่ค่อยเหนื่อยแล้วสิ่งแวดล้อมเราก็คืออย่างในท้องร่องเราเนี่ยจะมีปลาปลาโดยที่ปลาไม่ตายนะครับเพราะว่าเราใช้สารชีวพันธุ์เนี่ยปลาจะไม่ตายมันก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนรอบข้างเราเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยครับก็ ปลอดภัยด้วยฮะแล้วอย่างเราตัดไปทุกอย่างมันก็โอเคหมดแล้วอ่ะการทำงานก็จะสบายมือมือถ้าเราทำเคมีจริงๆเนี่ยถ้าคนคัดกะเพราเนี่ยจะรู้นะครับว่าจะคัน แต่ของผมนี่บอกได้เลยว่าคนงานไม่เคยไม่เคยมีแพ้ครับต้องบอกว่าจนว่าผมทำไม่ไหวดีกว่าต้องบอกอย่างนี้เลยว่าผมทำไม่ไหว แต่ก็มีนะฮะที่ว่าคนจะมาขอร่วมกับผมอะแต่ผมกลัวเลยว่าความ เขาเรียกอะไรจรรยาบรรณของผู้ผลิตเพราะว่าเราทำหลายๆคนแล้วเราไม่รู้ว่า ความรับผิดชอบเขาขนาดไหน ทุกวันนี้ผมก็เลยไม่ไม่เอาใครเข้าร่วมผมจะทำผมคนเดียวทำเท่าที่กำลังเราทำได้ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปกันที่สวนลำไยอินทรีย์ครับที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและดีต่อสุขภาพครับซึ่งสวนลำไยนี้ครับตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ วันนี้นะครับเราพามาเราพามาพบกับสวนลำไยครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ลำไยปกตินะฮะเป็นลำไยอินทรีย์ครับซึ่งมีการนำเอาระบบการผลิตของลำไยอินทรีย์เนี่ยเข้ามาจับครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามารู้จักกับพี่แสงจันทร์ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ พี่แสงจันทร์เป็นผู้จัดการของสวนอุไรวันฟาร์มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับผมอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของการทำเกษตรอินทรีย์ของนี้เนี่ยครับมันเริ่มจากยังไงเดี๋ยวจะพูดถึงเล่าถึงตัวของพี่เองก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ ก็คือปกตินะคะตัวของพี่นะคะ
ครับ
เป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะคะทำ
ครับ
ทำสวนลำไย มีสวนลำไยที่บ้าน
ครับ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ได้มาทำงานกับคุณแจ็คเควินนะคะ ซึ่งคุณแจ็คเป็นเจ้าของบริษัทผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะคะ คุณแจ็คก็มีแนวความคิดว่าอยากทำแปลงสวนอินทรีย์นะคะ ให้ ให้ทุกคนได้รู้ว่าการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ ดีต่อสภาพแวดล้อมยังไงนะคะ ปรับปรุงดินให้ดีขึ้นยังไงค่ะ ซึ่งพอพี่ทำงานที่นี่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากเนี่ยทำมาที่นี่ประมาณ แปดเก้า ปีละ
ครับ
ก็เข้าใจว่าเออการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันทำให้ดินดีขึ้นจริงๆนะคะต้นไม้แข็งแรงดีขึ้นจริงๆ
ครับ
แล้วก็เลยนำไปใช้ที่บ้านด้วยค่ะ
อืมมีคำถามคำถามหนึ่งว่าถ้าในเรื่องของการใส่ปุ๋ยต้นไม้ใช่ไหมครับถ้าระบบเกษตรปกติทั้งเดิมเนี่ยเราก็มีการใช้ปุ๋ยเคมีที่เป็นสูตรแน่นอนอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วแต่กับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราอาจจะไม่ทราบสูตรเคมีอะไรเงี้ย หรือว่าเราต้องการใส่ธาตุอาหารให้ตรงความต้องการกับพืชอย่างเงี้ยเราทำยังไงอะครับ
ก็อย่างแรกนะคะจริงๆแล้วอ่ะคำว่าปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วในปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมีธาตุอาหารครบทุกตัวนะคะ มี เอ็นพี
ครับ
เค แล้วมีธาตุอาหารรองอีก สิบหก ชนิด ซึ่ง ซึ่ง จริงๆถ้าเกษตรกรไม่รู้ทั่วไปเนี่ยในปุ๋ยในปุ๋ยเคมีไม่มีด้วย ซึ่งในตัวเนี้ยในปุ๋ยอินทรีย์เรามีครบ
ครับ อืม
ซึ่งเพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ แต่ว่าเราพี่ก็อยากจะแนะนำว่าจริงๆแล้วการใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันทำให้ดินเราดีขึ้นทำต้นไม้เราแข็งแรงขึ้น เราไม่ต้องทำ อย่างตัวพี่เองนะคะ เราไม่ต้องทำเป็น อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เราใช้ผสมผสาน
อืม ครับ
ซึ่ง ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันให้ผลผลิตที่น่าพอใจ แล้วก็ทำให้ต้นไม้เราแข็งแรงไม่โทรมค่ะ
แล้วก็ปลอดภัยกับผู้บริโภคด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ คราวนี้อยากถามเรื่องผลผลิตนิดนึงครับว่าถ้าเราเปรียบเทียบผลผลิตของการปลูกแบบเดิมๆเนาะที่เราการใช้สารเคมีใช้ยาฆ่าแมลงเงี้ยแล้วกับการใช้อินทรีย์เลยเนี่ยมันแตกต่างกันไหมครับเรื่องผลผลิตคุณภาพอะไรเงี้ย
จริงๆ ถ้า ถ้าสมมติใช้ในปีแรกๆอ่ะจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้า
อืม
อย่าง อย่างปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันต้องใช้ในระยะเวลาในการปรับปรุงตัวเอง
อืม
อย่างสวนที่พี่ใช้เองนะคะ ที่บ้านก็ปีที่หนึ่งก็รู้สึกว่าปกติไม่มี ไม่มีอะไรที่แตกต่างเท่าไหร่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้ เห็นความแตกต่างเท่าไหร่
ครับ
แต่สำหรับปีที่สองที่สามอะค่ะ เราจะเห็นความแตกต่างก็คือได้ผลผลิตมากขึ้น
ครับ
ต้นไม้สวยขึ้นค่ะ
อืม
ซึ่ง อันนี้มันเป็นพี่คิดว่ามันเป็นมาจากการที่ดินเราดีขึ้นค่ะ
อืม ได้ยินมันจะได้พี่เล่าเรื่องการออกดอกใช่ไหมว่าถ้าเป็นต้นไม้แบบเดิมเนี่ยมันจะไม่ออกดอกต้นลำไยแบบเดิมต้องต้องใช้สารเร่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ไหนครับพี่เล่านิดนึง
ถ้า ค่ะอย่างสมมุติว่าถ้าเกษตรกรทั่วไปชาวบ้านทั่วไปที่ใช้เคมีอย่างเดียวนะคะ
อ่า ครับ
ต้นก็จะแย่ลงในดินไม่มีอินทรีย์วัตถุนะคะ
ครับ ใช่
ซึ่งทำให้ต้นไม้แย่ลงไม่แข็งแรงผลผลิตก็จะน้อยลงนะคะ มันเป็นการที่เพิ่มสารเคมีมากขึ้นในต้นในดินแล้วก็ทำให้ดินแย่ลงแต่ถ้าเราผสมผสานนะคะ
ครับ
โดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ด้วย
อืม
มันทำให้ดินเราดีขึ้น
ครับ
ลดการใช้สารเคมีลงค่ะ
ครับ อ๋อ
ซึ่งเป็นการลดต้นทุนด้วยแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้เราด้วยค่ะ
ครับ อ๋อแล้วคืออาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปไปปรับไปเป็นอินทรีย์เลยอาจจะมีการใช้
ใช่ ใช่ค่ะ
ร่วมกันนะฮะให้เหมาะสมนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะเห็นได้ว่าการผลิตนะฮะลำไยหรือว่าเราอาจจะมีการใช้ เกษตรอินทรีย์เนี่ยเข้ามาในการผลิตพืชก็ได้นะครับซึ่งเป็นรูปแบบเกษตรอันหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการทำตลาดออนไลน์ของธุรกิจการเลี้ยงแพะครบวงจรครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมได้เลยครับ
ค่ะจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงแพะนะคะคือ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะกรมปศุสัตว์ให้แพะมา สิบสอง ตัวค่ะแล้วก็เหมือนกับว่ามาเป็นอาชีพให้กับเกษตรกรเป็นอาชีพเสริมเนี่ยค่ะแล้วก็ประมาณตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหกอะค่ะก็ได้เป็นยุวเกษตรกรด้านการเลี้ยงแพะ ดังนั้นนะคะดาก็เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการปลูกฝังแล้วก็เหมือนการชอบด้วยค่ะแล้วอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวโดยตั้งเป้าว่าเราก็เรียนทางด้านสัตวศาสตร์เพื่อที่ว่าจะกลับมาพัฒนาในส่วนของฟาร์มเลยนี่ค่ะคือจุดเริ่มต้นของการเป็นเกษตรกรด้านการเลี้ยงแพะค่ะ คือมีสองแบบคือทั้งในส่วนของออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะออนไลน์เนี่ยก็คือตามลักษณะก็คือที่จะเยอะหน่อยจะเป็น แฟนเพจ Facebook ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วจะมาจากเฟซซะส่วนใหญ่ที่จะเป็น contact กว้างอะค่ะแล้วก็ที่มาแรงตอนนี้คือที่ขายได้เป็นแพะตัวตัวนี้คือจะเป็น TikTok ใช่จะเป็นอันนี้ที่ค่อนข้างเยอะแล้วออนไลน์ส่วนใหญ่จะไลฟ์สด ค่ะก็คือแบบว่าเหมือน TikTok เขาก็จะมีเวลาให้ดูสมมติว่าอ่ะอย่างตัวสมาร์ทเนี่ยเดี๋ยวสมาร์ทนี่จะเริ่มปล่อย ก็ไลฟ์ว่าอ่ะตัวนี้เราเริ่มสตาร์ทที่เท่าไหร่อ่ะสมมติเริ่มสตาร์ทที่ หกพัน คุณก็ให้มาใครให้ราคาสุดดาก็ปล่อยไปตามนั้นก็คือดูลักษณะรูปร่างถ้าเป็นลักษณะนี้คือถ้าแพะเป็นตอนนี้ TikTok ขายดีสุดในสำหรับ part ดานะคะสำหรับฟาร์มดาจะเป็น TikTok แล้วก็ในส่วนของออฟไลน์นะคะคือการไปตามตลาดอย่างเช่นเคสที่เราไปมาก็คือตามตลาดนัดทางมสธตลาดที่ คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับสุขภาพอันนี้เราจะเป็นการเจาะตลาดที่ค่อนข้างสูง ที่มสธ.ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีและได้เป็นลูกค้าประจำในการในการซื้อขายอย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้ค่อนข้างเป็นเป็นหลักแล้วก็เหมือนกับมีแต่ก่อนนะคะช่วงช่วงก่อนโควิดเรามีหน้าร้านให้ที่บ้านเนื่องจากตอนนี้คือน้องเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยมันไปกลับแล้วไม่มีเวลาดูร้านดังนั้นก็ก็จะประมาณแบบ ค้าขายแบบ ไลน์แมนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมารับหน้าบ้านอย่างนี้มากกว่า จะเป็นลักษณะนั้นคือคนสั่งโทรมาสั่งก็มารับส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นจะเป็นลูกค้าใกล้เคียง นมแพะมันเป็นตลาด niche market สำหรับคนนะคะ พอเวลาเราไปได้ไปพูดพูดพูดบางที่อ่ะยืนพูดหนึ่งชั่วโมงนะคะกว่าเขาจะซื้อหนึ่ง product เขาส่วนใหญ่ตลาดแล้วจะเป็นตลาดห้างเพราะว่าเราจะดิวกันโดยตรงกันอยู่แล้วคือเหมือนเราผูกสัญญากันว่าเราต้องไปเดือนนี้เดือนนี้อย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องยืนพูดหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่เขาซื้อสินค้าเขาสัมผัสว่าเขาอยากเจอเกษตรกรตัวจริงว่าทำไม ของเรามันถึงประหลาดแล้วมีฟาร์มจริงไหมบางบางท่านนะคะอยู่ในใจเมืองกลางเมืองกรุงเทพเขตสาทรเขาขับรถมาดูเลยว่ามีจริงไหม ถึงขั้นนั้นเลยคือเขาต้องการเขาต้องการเห็นของจริงต้องการแบบรับรู้ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะตัวจริงใช่ไหมที่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันรู้สึกว่าเหมือนเราได้พูดคุยได้สัมผัสอย่างอย่างออนไลน์เนี่ยขายได้จริงแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะของของเอ่อการทดลองจะเป็นหลักยังไม่ได้เยอะเป็นแมสระดับนั้นแต่ระดับแบบตลาดออฟไลน์หรือการไปเปิดบูธการไปอะไรเงี้ยมันได้ตัวลูกค้าประจำเลย ทุกวันนี้คือเขาก็สั่งเป็นประจำลูกค้าของดาวส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าแบบ วัยเกษียณตลาดหลักก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องขาดแบบหนักๆอะไรขนาดนั้นแต่ลูกค้าใหม่อย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างคือดาวจะมี part ของแพะเป็นแพะเป็นหมายถึงว่าเขามาซื้อเป็นสายพันธุ์นะคะ ปกตินี่คือจองคิวยาวมามากก็ไม่มาก็มี ก็คือต้องให้คิวถัดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะมีมีเพราะว่า ส่วนหนึ่งจะคิดว่าน่าจะเป็นผลกระทบเพราะบางคนเขาพูดเลยว่าเขาขายตรงนู้นไม่ได้เขาไม่มีตังค์มาซื้ออ๋อไม่เป็นไรเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราก็จะมีลูกค้ารองรับอยู่แล้วถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็จะมีลูกค้าสำรองต่อไปถัดไปอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้ว่าแค่ว่าเออบอกแค่ว่าไม่เอาแล้วหรือว่าถ้าโทรไปแล้วติดต่อไม่ได้เราก็จะมีกำหนดเวลาว่าอ่ะเดือนนี้เขาไม่มาถ้าสมมติวันที่สามสิบเอ็ดยังไม่มาเราก็จะมีเอกสารว่าเออไม่มาเนาะก็คือเหมือนก็ขึ้นเป็นฟีดไปให้ว่าไม่มีไม่มาเราก็ ขออนุญาตส่งลูกค้าคนถัดไปเพื่อไม่เป็นการผิดใจกันแต่ถ้ามีหรือเพราะเมื่อไหร่ก็สามารถมาดูได้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
คุณผู้ชมครับดินดีน้ำดีป่าสมบูรณ์ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการรักสิ่งแวดล้อมครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านศพป่องจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับที่นี่ครับเขามีการบริหารจัดการน้ำและป่าครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราติดตามชมได้เลยครับ
บ้านศพป่อง ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นชุมชนเล็กๆริมแม่น้ำปาย ที่ยังคงวิถีแห่งความเป็นชุมชนเกษตรของคนไตหรือไทยใหญ่ ด้วยสภาพพื้นที่เป็นที่ราบริมแม่น้ำ ห้อมล้อมด้วยภูเขา และป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ หลังจากในอดีตที่ความแห้งแล้งของป่าส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวศพป่อง ทำให้ชาวชุมชนเห็นความสำคัญของต้นไม้ เพราะต้นไม้เป็นความอุดมของชีวิต ต้นไม้ทำให้เกิดสายน้ำ ทำให้ป่าสวยงาม และหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน พวกเขาจึงหันมาสนใจและให้ความสำคัญ ร่วมกันดูแลป่าโดยรอบชุมชน เกิดเป็นป่าชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ ที่ชาวศพป่องรักและหวงแหนปัจจุบันพื้นที่ส่วนใหญ่ของบ้านศพป่องเป็นพื้นที่ราบ มีการแบ่งสัดส่วนพื้นที่ทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสม มีอากาศที่บริสุทธิ์ เนื่องจากมีป่าไม้และลำน้ำที่อุดมสมบูรณ์ล้อมรอบหมู่บ้าน ชาวบ้านส่วนมากนิยมปลูกข้าวและถั่วเหลืองเพื่อจำหน่าย เพราะเห็นว่าเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและมีน้ำตลอดทั้งปี
หลังจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มาหลังจากนั้นมาปุ๊บน้ำเริ่มทยอยแห้งลงแห้งลงสาเหตุที่น้ำแห้งลงเกิดจากการสัมปทานของป่าไม้ทางภาครัฐมีการสัมปทานป่าไม้นะครับผมมาคิดว่าถ้าเราฟื้นฟูป่าเสร็จเรียบร้อยถ้าเกิดน้ำอุดมสมบูรณ์มาคืนปุ๊บเนี่ยเรามาใช้น้ำประปาภูเขาเป็นแหล่งน้ำที่ส่งเข้ามาในหมู่บ้านกลับมาใช้คืนเนี่ยคือเราจะมีน้ำที่สะอาด แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะ ผมคิดอย่างนั้นนะผมก็เริ่มลงมือทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาเริ่มปลูกฝังชาวบ้านให้เกิดความรักความหวงแหนเกิดความคิดที่จะมาฟื้นฟูป่าคืนนะฮะ
ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆครับ ก็ เอ่อเรียกชาวบ้านที่ทำไร่เลื่อนลอยครับ เอ่อ ตอนนั้นก็ชาวบ้านก็ทำไร่เลื่อนลอยกันอยู่ครับ ผมก็เรียกประชุม ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือครับ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีการทำไร่เลื่อนลอยกัน สภาพป่าก็อุดมสมบูรณ์ จนถึงทางตอนหลังครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็เข้ามามีบทบาท มาจัดการให้เป็นป่าชุมชน
การดูแลจัดการป่า น้ำ และดิน เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ชาวชุมชนบ้านสบป่อง พัฒนาไปอย่างมีทิศทาง ในพื้นที่ที่มีการพัดพามาของทรายและตะกอนขนาดเล็กจำนวนมาก ทำอย่างไรที่จะแก้ปัญหาการทับถมที่มากเกินไป ที่อาจทำลายเส้นทางน้ำ และเกิดปัญหาน้ำท่วมบริเวณริมทางน้ำได้ จึงมีการตักทรายออกจากลำน้ำ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างที่กำลังพัฒนาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่อย่างไรก็ดี การตักทรายนี้ยังต้องคำนึงถึงความเหมาะสม และไม่ทำลายตลิ่งและแม่น้ำด้วย ซึ่งต้องผ่านกฎเกณฑ์ที่มีร่วมกันของชุมชน
ตอนนี้ ความเจริญก็เริ่มขึ้นมาแล้วต้องการใช้หินทราย เมื่อเรามีทรัพยากรอยู่ในแม่น้ำเราแล้วอ่ะ เราเพียงแต่ให้ทำให้ถูกต้อง เราอยากเอาทรัพยากรของเรานะมาใช้ในพื้นที่ของเราคืนเป็นไปไม่ได้ถ้าเราจะเอาทรายจากเชียงใหม่ มาใช้ ค่าหินค่าทรายที่เชียงใหม่มันก็ไม่ค่อยแพงแต่ค่าขนส่งฮะค่าขนส่งแพงมาก หินทรายเมื่อเรามีแล้วเกิดเราไม่เอามาใช้นำมาใช้มันก็ น้ำหลากมามันก็ไหลลงสารวินสูญเปล่า สำหรับท่าทรายในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนมีอยู่สิบสองท่า ที่ได้รับอนุญาตนะฮะที่ถูกต้องนะ สิบสองท่าได้จด ทะเบียนหรือว่าได้มาตรวจสอบทุกปีก็มีอยู่สิบ สิบสี่ สิบห้าหน่วยงานเข้ามาตรวจ ตรวจแล้วว่า ที่เราขอไปนั้นที่เราทำไปนั้นที่ผ่านมาเคยมีสะพานใกล้ท่าทรายเราไหม โบราณสถานอาคารบ้านเรือน สถานที่ราชการ ต้องห่างจากที่เราขออนุญาตห้าร้อยเมตร ถ้าถ้าใกล้ไม่ได้ก็ไม่อนุญาต เวลาเราทำไปแล้วว่าปีหนึ่งเราทำไปเนี่ยมีการทรุดตัวไหม ท่าทรายของเรามีการเสียหายกับคนอื่นบ้างไหมตลิ่งทรุดตลิ่งพัง และที่ข้างเคียงเรามีปัญหาไหม ถ้าไม่มีโอเคเขาก็อนุญาต
เพราะป่าและน้ำทำให้ธรรมชาติสมบูรณ์ ประโยชน์ของป่าต่อชุมชนบ้านสบป่องนั้นเชื่อมโยงกับชีวิตของชุมชนในทุกด้าน ทั้งเศรษฐกิจและวิถีชีวิตคน จนไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ป่านั้นทำให้คนมีกินมีใช้ น้ำที่ได้จากป่าทำให้ประสบผลสำเร็จทางการเกษตร ป่าสวยงามสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว และเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ที่มีชีวิตของผู้คน ป่าอยู่ได้ คนอยู่ดี นี่เป็นแนวคิดสำคัญที่ทำให้ชาวสบป่องมุ่งมั่นในการดูแลรักษาป่า
คุณผู้ชมครับในช่วงสุขใจที่พอเพียงวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขของเจ้าของฟาร์มกระท่อมเห็ดแอดไซน้อยครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเขามีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างไรตามชมได้เลยครับ
ในทางการเกษตรพอเพียงเนี่ยคือ ช่วยเรื่องของ ความรู้สึกว่าเรา เรามีความสุขมากกว่า คือเราจะไม่เครียด คือถ้าเกิดว่าเราทำเกินไปเหมือนกับเราวิ่งอะค่ะ วิ่งที่จะหาให้แบบว่ารายได้ หรือว่าหาในแง่ของผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นทำให้เราเหนื่อย แต่พอเรารู้สึกว่าเออเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราทำพอเพียง เราก็จะรู้สึกว่าเออแค่นี้พอแล้วนะคะ แค่นี้มันเพียงพอแล้วสำหรับเรา เรารู้สึกเราไม่เครียด นั่นคือความสุขที่เราได้ทำอาชีพเกษตรนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะว่าฟาร์มของเราไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เราอยู่กันแบบว่า แบบครอบครัวนะคะ ก็คือมีคนงานอยู่ สามสี่ คนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยกันทำเท่าที่ทำได้ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้เราคือเป็นความตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นแล้วอะค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเรากว่าจะมาได้รู้ว่า เอ้ย ตอนนี้มันมีเรื่องของอาชีพฟาร์มเห็ดเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ตอนที่เราเริ่มเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่รู้มาก่อนนึกออกไหมคะ พอเราได้เข้ามาตรงนี้เรามองว่ามันไปได้ แล้วมันก็สามารถเป็นอาชีพได้จริงและยั่งยืน เราก็เลยมองว่าเราอยากจะให้คนได้ได้ได้เข้ามาสัมผัสอะค่ะ เขาได้เข้ามาสัมผัส เขาได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสกับประสบการณ์ในการเพาะเห็ดเนี่ย แต่เขาจะเลือกทำไม่ทำนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่คนที่เลือกทำเราก็จะเป็นพี่เลี้ยง ก็คือจริงๆแล้วการทำอาชีพเนี่ยคือเราต้องไม่ให้เสียงานประจำของเราด้วยนะคะ แล้วก็งานงานหลักหรือว่าฟาร์มเนี่ยคือต้องไม่เสียต้องทำควบคู่กันไปให้ได้คือเท่ากับว่าเราต้องเอ่อเราต้องเสียสละ เวลาส่วนตัวของเราอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องมีพันธมิตรคือมีทั้งกัลยาณมิตร มีทั้งคนงาน มีทั้งทุกอย่างที่คอย support เรารวมทั้งครอบครัวด้วยนะคะ คืออย่างน้อยเราอยู่ได้ได้โดยที่พึ่งพาตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้ เราได้ความสุขนะคะ เราได้ มีความสุขทั้งแบบ เหมือนกับทางทางใจด้วยนะคะ เวลาเราเห็นใครก็ตามที่เขามาเรียนรู้กับเรา แล้วเขาได้สามารถไปทำอาชีพได้จริงอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เออ มีความเขาเรียกอิ่มใจนะคะ ในแง่ของคนที่เราเราได้ได้เอาความรู้ที่เราไม่ได้แบบว่าเก่งมากหรืออะไรมาก เราเราได้แบ่งปันให้เขาเนี่ยค่ะ แล้วเขาได้ทำได้ประสบความสำเร็จเนี่ย เรามีความอิ่มเอมใจในเรื่องนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่เขาสามารถพัฒนาและต่อยอดได้เรื่อยๆเนี่ย มันยิ่งทำให้เหมือนกับว่าทำให้เกิดประโยชน์ให้กับสังคมหรือว่าประเทศชาติได้ อันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะ ในในส่วนที่เรารับผิดชอบอยู่ในเรื่องของการทำตรงนี้มันทำให้เราได้แบ่งปันให้เขาแล้วก็ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติได้ ตรงนี้เราก็ถือว่าเราก็มีความสุขที่สุดละค่ะ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเปรียบเสมือนหลักในการดำเนินชีวิตครับโดยทำให้คุณผู้ชมอยู่ในความพอประมาณมีเหตุผลและก็มีภูมิคุ้มกันครับสิ่งที่สำคัญคือคุณผู้ชมต้องมีความรู้คู่กับคุณธรรมครับวันนี้เวลาของรายการหมดเวลาลงแล้วครับอย่าลืมตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ